มึงจะแอคทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมนายอิงธรรม ฝอยทองเรียนชั้นม.4/4 เลขที่ 11 ผมมาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแควันนี้ผมจะพูดถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ผมเอามานั่นก็คือไม้เท้าไม้ตะพดครับ สำหรับไม้เท้าไม้ตะพด ก็ คนในสมัยคุณประโยชน์ของไม้เท้า คนในสมัยก่อน เขาจะ ส่วนใหญ่นะครับเอาไว้พกป้องกันตัวแบบ เวลาเราไปไหนตอนไหนแล้วเราไม่มีอาวุธก็เขาจะพกเนี่ยไม้เท้าไม้ตะพดอันเนี้ย ไปคนละอัน แต่ถ้าบางคนมีมีดเขาก็ไม่พกมีมีดมีปืนเนี้ยไม่พก เพราะว่า เขาก็ใช้มีดใช้ปืนเนาะ แต่ว่า คนในสมัยก่อนแบบ เออเขาไม่รู้ว่าพกมันลำบากอะไรอย่างงี้ก็เขาจะไม้เท้าไว้อันนึง เวลาจงมามีโจรมาปล้นเราอย่างเงี้ยครับ เราก็จะใช้ไม้เท้าเนี้ยแบบไว้ฟาดไว้แบบป้องกันตัว แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่นิยมใช้ก็คือเอาไว้พยุงตัวเองแบบ ไม่ให้ล้มอะครับเพราะว่า ไม้เท้ามันแบบแข็งแรงอะไรอย่างนี้เราก็พยุงตัวเองไว้ หรือบางคนก็นิยมตีลูกตีหลานอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่ลูกหลานตายไม่รู้เรื่องนะครับอันนี้ <laughs> หยอกเล่นก็ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณคือ เราจะเอาส่วนตรงข้างล่างตรงนี้ครับเดี๋ยว เอาตรงไหนดี เอาตรงสมมติว่าอันนี้แบบเบอร์มันต้นยาวแล้วกันอันนี้ต้นยาวใหญ่ๆเนาะ แล้วก็จะเอาอะไรแงะผมก็แงะตรงนี้ออกมาปุ๊บ แงะออกมา มันก็จะได้ยาว เนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ครับแล้วก็ไปเหลาไปเหลาไปเหลา ความยาวก็ เอาแบบพอดีกับมือเราเนาะความยาวความใหญ่ เราก็ บางคนก็จะเอาไปจุดไฟด้วยเพราะว่ามันจะมีเสี้ยน ผมก็คือหนึ่งในนั้นเหมือนกันเนี่ยหัวดำๆเนี่ยหัวดำๆเนี่ยเหลาตรงนี้ออกมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ พอต้นมันแบบเป็นแบบตรงๆมาให้อยู่แล้วเราก็เลือกต้นดีๆหน่อย ก็ เนี่ยนะครับวิธีทำ ไม้เท้าไม้ตะพดก็ อันนี้จบจริงละจบ